ก็จะร่วมแสดงความยินดีกับทางสโมสรที่พาพวกเราเนี่ยไปแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ แล้วก็อยากจะประกาศให้ทาง พี่น้องชาว korat นะครับ ภูมิใจนะครับว่าทีมของเราเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าทีมอื่นนะครับ มีศักยภาพที่จะไปโลดแล่นในดิวิชั่น1ได้นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางพวกเราเนี่ยก็อยากจะให้ทางท่านสุวัฒน์นะครับ เข้ามาสนับสนุนนะครับ ทีม nakhonratchasima เอฟซีนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเข้ามาเพื่อที่จะมีงบประมาณนะครับ มีศักยภาพที่เราไปต่อสู้นะครับในแชมเปี้ยนลีกต่อไปนะครับผม
เรา มองว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับในการ พาไป
ครับ ในส่วนของเรื่องงบประมาณเนี่ยจำเป็นมากเลยครับ เพราะว่าศักยภาพของทีมเราเนี่ยตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังด้อยกว่าทีมอื่นนะครับ แต่ ผมมั่นใจนะครับ ผมมั่นใจว่าทั้งท่านสุวัฒน์เองนะครับ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเอง ทั้งบริษัทห้างร้านใน korat เองเนี่ย ควรจะเล็งเห็นความสำคัญของทีมเรานะเพราะว่าเราเป็นจังหวัดใหญ่นะครับ มีประชากรเป็นอันดับ2ครับรองจากกรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ควรจะอยู่ในดิวิชั่น1ในฤดูกาลหน้าครับผม
ตั้งเป้าสูงสุดไปยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าท่านสุวัฒน์ลงมามีความเชื่อมั่นในตัวท่านยังไงบ้าง
ผมเชื่อมั่นครับ เชื่อมั่นว่าท่าน พาเราไปดิวิชั่น1ได้ด้วยศักยภาพของท่าน แล้วท่านเป็นคนชอบกีฬาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทนนิส ไม่ว่าจะเป็นกีฬาซีเกมที่จัดที่ korat ก็ได้ท่านนี่แหละครับที่ผลักดันงบประมาณมาสร้างสนาม 80 พรรษานะครับ ซึ่งผมเล็งเห็นว่าท่านเป็นคนรักกีฬานะครับ แล้วก็ชื่นชอบในกีฬาอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะให้ท่านลงมาช่วยตรงนี้ครับผม
เราจะรวม